โอเคครับมาต่อวิดีโอกัน เพิ่งตื่นแล้วก็ patch เสร็จนะแล้วมาเล่นต่อกันนะ ก็เหมือนเดิมนะก็คือไล่ quest ไปแต่ที่ไปหลังไมค์ผมก็คือไปเคลียร์พวก quest repeat เยอะไปหมดแล้วนะ โอเค อ่ะมาดูนี่เลยฮะตามระยะทางที่แพร่ รับ material โอเคก็คือต้องสั่ง คนงานให้สร้าง Blackstone Powder เหรอ ว้าว รู้สึกมี ต้องเปิดโรงงาน Refinery ใช่ไหม Refinery โอเคโกดังมีช่องเยอะแล้วจากอีเวนต์นะ16ช่อง โอเคหา Refinery นะอยู่ตรงไหน Refinery ไหนว่า Refinery อ๋ออันที่2เลย อันนี้ Change Purpose มันจะมี Blackstone อยู่ เรื่องต้องใช้ Lifestone 2 น่าจะมีอยู่ในโกดังอยู่แล้วเนาะ ใช่ไหมนี่ไง41อันโอ้พอดีเลย รอให้มันเสร็จนะทำ quest อื่นก่อน อ้อที่สำคัญคือคนงาน <laughs> คนงานต้องว่างนะเพราะว่าผมสั่ง repeat ตลอดมีเวเลียที่ว่างอยู่คนหนึ่ง ไม่ repeat หรอนี่อะไรวะเครื่องหมาย อะไรอะ cancel repeat หรอเป็น patch ใหม่อะไม่มีปุ่มนี้มันขึ้นมา โอเคดีเลยเวเลียว่างหนึ่งคน พอดีพอดี เตรียมการพร้อมแล้วรอเวลาสำหรับ quest นี้ ต่อมาคืออ๋อผมสร้างเบ็ดตกปลาไว้แล้วครับที่ จะใช้ เนี่ยแหละเหมือนกันก็คือต้องมี บ้านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Tool Workshop นะ Tool Workshop ซึ่งอันนี้ก็คืออันนี้นั่นเอง สร้าง Fishing Rod นะโดยใช้ Arch Timber 1 อัน โอเค เราก็เลยเอา
벨리아 마을에 오신 것을 환 영합니 다.
Fishing Rod ในโกดังได้เลยนะที่เราทำเสร็จแล้ว
창고를 쓸 일이 있으신가요?
또 그러면 내가 다친다 니까?
ไหนว่า นี่ เฮ้ย หายไปไหน อ๋อ สั่งแล้วผมก็เอาไปใช้จนหมดแล้วนี่ว่า คือทิ้ง quest นี้ไว้นานมากสั่งใหม่ก็ได้ครับ มี Arch Timber ไหมคนงานอีกคนนึงรู้สึกผมสั่งไปทำที่ Goblin Cave มาให้
나 이러 다가 다 쳐 도 나 몰 라.
ตัด Arch Timber มา มีฮะ โอเค 16 อัน สั่งต่อ สั่ง สวัสดีครับ น้องตีน <laughs> พอดีเพิ่งมาก็เลยจะง่วนๆเล่นเกมแป๊บนึงตอบช้านิดนึงนะ สวัสดีครับ เกยิ้มแล้วกันนะ แต่ตอบก็รู้กันนะว่าตอบในไลฟ์เลยนะ พิมพ์ด้วย iPad ยิ้มยิ้ม ส่งยิ้มไปให้แล้ว โอเคสั่งกด manage crafting นะ แล้วก็สั่งให้ทำ fishing rod โอเค Arch Timber 1 อัน มี worker 1 คนพอดี
또 그러면
โอเค
내가 다친다니까?
โอ้โห 15 นาทีในการทำเป็ดตกปลา แล้ว refinery เสร็จแล้ว ก็สั่งให้ทำอ๋อ พอดีผมมีคนงานเฮเดลว่างงานอยู่พอดีก็สั่งได้อีก เพราะว่าเชื่อม node แล้วฮะ เวลาเชื่อม node ระหว่างเฮเดลกับเวเรียปุ๊บก็จะเอาคนงานจากเฮเดลมาทำงานที่ เวเรียได้นะ เอ้ยแต่ที่สำคัญคือวัตถุดิบต้องอยู่ เฮเดลนี่ว่า นั่นไง <laughs> รับ stone วัตถุดิบต้องอยู่ที่เฮเดลอะ โอเค เดี๋ยวเอาวัตถุดิบไปไว้ที่เฮเดลก่อนนะ ถ้าเป็นคนงานมาจากไหนก็ต้องเอาวัตถุดิบจากโกดังในเมืองนั้นนะ แล้วค่อยมาทำงานที่อีกเมืองหนึ่ง โอ้ เป็นข้อจำกัดของเกม ไม่ใช่ข้อจำกัดหรอกเขาเรียกว่าอะไรนะ การออกแบบของเกมนะ
야,
ไปเอา
방해하지 말고 좀
마을 집
ลาฟ
가.
한 채를 창고로 용도 변경하시면 더 많은 물품 을 보 관할 수 있어 요.
สโตน <coughs> มาส่วนหนึ่งนะ 20 แล้วกัน ไหนม้าเรา โอเค <laughs> อ๋อ ม้าเราชุดม้ามันเอ็กปายไปแล้วฮะ ก็เลยตัวเหลือตัวเปล่าๆปี้ๆ สีไม่ค่อยจะได้เลย เปลี่ยนสีนะ สีมันแปลกๆอ่ะ ถ้าพอไม่มันไม่ครบชุดอะเนาะ ไหนลองดูซิ อ่ะ พอไหวนะ ไป เอเดล แล้วม้าตัวนี้คือเราเพิ่งซื้อมานะ มันก็จะมียังไม่เต็มนะไอตัว Instant Excel ใช่ไหม ลองกดมันบางทีอาจจะล้มมา อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> แต่วิ่งเร็วขึ้นนะม้าตัวใหม่นี้ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ยาวๆหน่อย เดี๋ยวน้องติน งงว่าทำไมยิ้มอย่างเดียว ตอบ ให้ในไลฟ์แล้ว เลยนะ โอเค ไป ผมเพิ่มเกรดเสียงของผมขึ้นมานะ เพื่อมอนิเตอร์ว่ามันไมค์ช็อตหรือเปล่านะ แต่จางๆก็คงไม่เตะตามาก พอให้ผมเห็นได้ เพราะเดี๋ยวผมต้องเข้ากิลแล้วไง พอเข้ากิลก็ต้องใช้ TeamSpeak ใช่ไหม มันก็ต้องใช้หูฟัง พอหูฟังปุ๊บ ไอที่ผมมอนิเตอร์กับ iPad ก็คงไม่ได้ยินนะ เตรียมพร้อมไหม <laughs> จุดจุดจุด โอเค เดี๋ยวไปฝึกหลังไมค์ดีกว่า Instant Excel สำหรับม้าตัวใหม่ตัวนี้ ไม่คือเลยอ่ะ ตัว ก็เรียกว่าทั้งผู้สีผู้แล้วก็ อานเนอะปรับสีหน่อยครับ ปรับสีโดย โอเค ขี่ม้าอยู่ก็ปรับสีไม่ได้แล้วกดไปแล้ว โอเคไปขี่ก่อน โอเค งั้นวิ่งธรรมดาก่อนนะฮะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรื่อง Instant Excel ผมว่าเดี๋ยวผมไปฝึกหลังไมค์ดีกว่า ก็จะกด Instant อย่างเดียวเลยปุ๊บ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 แล้วก็จะล้มบ่อยมาก แต่กดขึ้นขึ้นลงลงนี่ผมก็กดได้บ้างนะ เพราะว่าเป็นคันโยกก็อาจจะต้อง พอกดปุ๊บต้องรีบปล่อย อย่างเงี้ยปล่อยแล้วก็ค่อยๆกด จริงๆบางทีมันก็ได้นะ รู้สึกม้าตัวใหม่นี้จะความเร็วปกติเนี่ยจะเร็วกว่าม้าตัว ก่อนเนี่ยประมาณสัก 5-10% นะ ตัวดำเมี่ยมมาเชียร์ <laughs> เอาโอเคเอาอรรถประโยชน์แล้วกัน มาเรื่อง แต่งสีหน่อยฮะ ไม่คือ ปรับเป็น default เหมือนเดิมดีกว่า โอเค นี่แหละเอา default อ้าวทำไมยังสีเดิม เจ ได้ อ่าน อ๋อ ต้องถอดก่อน โอเค ถอดในชุดที่ expire ออกไปแล้ว โอเค ถอดชุดที่ expire ออกไป กด F3 expire บอสอะไรวะ ตอนนี้รอเข้ากิวอยู่ฮะ เพราะว่าผมต้องเพิ่งผมเพิ่งออกจากกิวตัวเองที่สร้างนะ ที่ตัวเองสร้างมันต้องรอ1วัน ไฟล์แล้วทิ้งเลย สีมา default จ้า สวยงาม อ้าว กดอันไดยังไงวะ คลิกขวา โอเค ได้ใหม่เลยก็ได้ ได้ให้ตามสี เออบานเย็นบานเย็นนะ โอเค ให้ตามสีของตัว โอเค เขียวขาว <laughs> เขียวนี่ไม่ค่อยคือกับตัวมันเลย ฟ้า ดำ สีดำเลยแล้วกัน แล้วก็ตัว พื้น ขาวหน่อย คือกันหน่อย ผู้สี ประมาณแดงๆหน่อย <laughs> เฮ้ยแดงอ่อนๆเถอะ อ๋อ นี่คือตัวหัวมัน อ๋อ หัวมันนี่แดงแป๊ดได้เลย หัวมัน โอ้ย แดงเกิน แดงเข้ม โอเคดีแล้ว ตัวผู้ ออกขาว ขาวขาวงี้โอเค ขาว ขาวออกคราม อันนี้ดีกว่า ได้ อ่ะ ไปได้ เอารับสโตนนะ ไปใส่โกดัง เพื่อสั่งคนงาน ไปทำงานจากเฮเดลไปที่เวเลีย
물 건이 많다면 나한테 맡기게. <laughs> 물론 자네 할당량 내에서 말이야.
โอเค น่าจะสั่งได้แล้ว Refinery เก Blackstone Manage Crafting Blackstone มันก็จะสั่งได้เพราะว่ามันมีอยู่ในโกดังที่เฮเดลนะ เพราะว่าคนงานอยู่ที่เฮเดล เนี่ยคนนี้ โอเค แล้วก็ start work Quest Objective Accomplished สั่งคนงาน Is ส่ง quest ที่ชื่อว่า prepare raft material คือแค่สั่งก็ complete เลยเหรอเนี่ย โอเค มาเรา พอชุดหายนี่ก็คือกลับมาสู่ก็เรียกว่าคืนสู่สามัญ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไร สวยเท่าไหร่ เพื่อนๆแนะนำสีไม่ได้นะ ผมก็แต่งเร็วๆอะมันอาจจะไม่ค่อยสวย ฮ่า จริงเลย ดูซิมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว Instant Excel ของตัวนี้นะ ซื้อมามันก็มี skill Instant Excel เลยนะ เพราะว่าผมอยากจะซื้อแล้วมีเลยอะเพราะไม่อยากจะฝึก ขึ้นเลเวลนานนะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วอยู่ที่ 132% นะ ก็ซึ่งจะเร็วกว่า อุ้ย เร็วกว่าตั้ง เกือบ 10% ใช่ป่ะ 5-10% นั่นแหละนะฮะ โอเค เมื่อวานก็รู้สึกเหมือนจะหลุดบ่อยเหมือนกันนะ เหมือนจะ มี node war ด้วยใช่ไหม มันอาจจะทำให้แบบว่าการไลฟ์ไม่ ก็เลยไม่กล้าไลฟ์ฮะ มันกลัวมันหลุดบ่อย แต่รู้สึก นี่ patch ใหม่นี้รู้สึก เล่นหลังจากที่ patch ปุ๊บ สักพักหนึ่งมันโอเคดีอะก็เลยขึ้นไลฟ์เลย ดูนิ่งขึ้น หรือว่าไม่ค่อยมีคนเล่น <laughs> ก็ หรือไม่ก็เขาอาจจะอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์แล้วทำให้ดูไม่หนักนะ ก็เลยไม่มีคำว่า crowded เยอะนะ
배를 타려면 나에게 등록 절차를 밟으면 된 다.
เย่
항해는 모험가 라 면
<laughs> มีใบเรือให้ด้วยมี quest ให้ใบเรือเลยอ่ะ
누 구 나 꿈꾸 는 그런 일 아닌 가?
แต่มีแพ เป็นแพนะ ซึ่ง เหมือนเรา โอเค ทำละกันนะ ก็คือ Find your ship license from storage อ๋อ เขาให้มาที่โกดังเลย
벨리아 마을에 오신 것을 환영 합 니다.
ดีครับคุณณัฐพล
창고를 쓸 일이 있으신가요?
เป็นไงบ้างอ่ะ ไม่เจอกันวันหนึ่ง
나 이러 다가 뭐 튀어서 다쳐도 나 몰라.
พอดี ผมอยากเล่นหลังไมค์บ้างด้วยอ่ะ เพราะว่ามันมี quest repeat เยอะฮะ มันกลัวซ้ำซากก็เลยกลัวเบื่อกัน ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะ นอกจากเซิร์ฟเวอร์หลุดบ่อย
자꾸 그러면
วันนี้ patch
내가 다 친다 니까.
ก็น่าจะนิ่งขึ้นนะ เหมือนหรือว่ายังไม่มีคนกลับมาเล่นนะ โอเค เอาเลยนะ ใบเรือ ใบเรือในโกดัง อ้าว ไม่เห็นมีเลย Buy your ship license raft from storage and show it to ก็คือต้อง อ๋อ ก็คือต้องไปที่ shipyard แล้วก็สร้าง ship license นั่นเอง จ้า ก็ได้ ไปทำตาม quest ไปเรื่อยๆ shipyard อยู่ตรงนี้จำได้ นั่น โอ้โห ตั้ง <laughs> ใช้ตั้ง5 point
방해하지 말고 좀 가.
โอเคนะ มีลงต่อเรือ2ที่แล้วที่เอฟเรียกับที่เอเรียนะ โอเค ระหว่างรอทำอย่างอื่น Texture Map Fail